มาทิ้งท้ายช่วงของข่าวกีฬานะครับโดยเรื่องราวของงานวิ่งที่จังหวัดเชียงราย The Iconic ครับ ไปดูเรื่องราวกิจกรรมในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะครับหรือว่าสสสครับร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและภาคีเครือข่ายจังหวัดเชียงรายนะครับได้จัดเทศกาลงานวิ่งครับ The Iconic Run Fest Thailand Series เชียงราย สองพันยี่สิบสี่ นะครับเป็นกิจกรรมเดินวิ่งกินเที่ยวเพื่อสุขภาพภายใต้แนวคิดรวมพลังสร้างสุขภาพดีเศรษฐกิจดีสร้างเมืองสู่ความยั่งยืนครับที่ศาลากลางจังหวัดเชียงรายหลังเก่าอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับบรรยากาศนั้นภายในงานเต็มไปด้วยความสนุกสนานมีนักวิ่งเข้าร่วมมากกว่า สองพัน คนซึ่งกิจกรรมก็แบ่งระยะทางออกเป็นสองระยะนะครับนั่นคือสิบกิโลเมตรและระยะฟันวันคือห้ากิโลเมตรนะครับภายใต้เส้นทางวิ่งที่ผ่านที่ท่องเที่ยวมากมายสถานที่สักการะสะท้อนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีตอกย้ำความเป็นเมืองสุขภาวะหรือว่า Wellness City ขณะเดียวกันก็มีครั้งนี้ที่มีการนำเสนอศิลปวัฒนธรรมจากทางจังหวัดเชียงรายในรูปแบบของตลาดนัด Healthy Community อีกด้วยนะครับ ภายในงานนั้นหลังจากที่นักวิ่งตบเท้าเข้าเส้นชัยแล้วก็ยังมีกิจกรรมรวมพลังแสดงสัญลักษณ์ประจำจังหวัดนั่นคือ The Iconic Run Photo ครับซึ่งนับว่าเป็นเทศกาลงานวิ่งที่ช่วยเปิดโอกาสเสริมสร้างเศรษฐกิจจากการท่องเที่ยวและจะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนทุกด้านอย่างมหาศาลนะครับโดยส่งผลให้มีเงินสะพัดภายในจังหวัดในหลักถึงหลายล้านบาทนะครับถือเป็นการจัดกิจกรรมสนามแรกที่สำเร็จเป็นอย่างมากนอกจากนี้ครับได้มีพิธีมอบธงการจัดงานให้กับตัวแทนจังหวัดสุโขทัยซึ่งจะรับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมเป็นสนามที่สองในช่วงของเดือนสิงหาคมครับวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า สิงหาคมต่อไปครับ